สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ ช่องของ Mobile Channel นะครับใน YouTube นะครับ วันนี้ก็คงจะมีสาระ ในส่วนของ อาถ้าหากว่า ท่านผู้ชมหรือว่าคุณผู้ชมนะครับมีเงินเพียง หนึ่งร้อย บาทนะครับ จะสามารถเล่นเน็ต ฟรีในส่วนของโปรที่แถมมาได้อย่างไรในส่วนของ เน็ตนั้นนะครับประมาณนะครับผมต้องบอกว่าประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม บี นะครับ จะเล่นโซเชียลได้อีก สามสิบ วันนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Instagram ต่างๆ นานานะครับผมก็คงจะอธิบาย ในเรื่องราวต่อไปนะครับ เล่น YouTube ไม่อั้นนะครับเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันนะครับและอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ โอ วี อีก สี่ เกม สมัครยังไงให้คุ้มนะครับ อัปเดตในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่าผมก็จะเข้ามาในส่วนของเรื่องเลยนะครับท่านผู้ชม ก็คือเมื่อเราซื้อซิมนะครับ ราคา สี่สิบเก้า บาทนะครับเห็นไหมฮะเรามีเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซื้อซิมไป สี่สิบเก้า บาทนะครับจะได้โปรเน็ตติดมาประมาณ ห้าร้อย เอ็ม บี ในส่วนของซิมนั้น หลายคนก็ถามว่าเป็นซิมอะไร ผมต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า ไม่ได้โฆษณาให้ กับ เขาเรียกว่าค่ายไหนเลยนะครับแต่ว่า นำ ประสบการณ์จริงนั้นนั้นมา แบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับซิมนั้นนะครับต้องบอกว่าซิมที่ซื้อเป็นซิม True นะครับซิมฮัลโหลโทรฟรีไม่อั้นทั่วไทยนะครับ True ห้า จี นะครับตรงนี้ต้องบอกกันตามตรงนะครับ เมื่อเราซื้อมาเสร็จนะครับ จะมีโปรเน็ตติดมา ห้าร้อย เอ็ม บี อยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเอาง่ายว่าใส่เครื่องให้เรียบร้อยนะครับตั้งค่าอะไรให้ถูกต้อง อ่าแล้วก็มาสมัครโปรเรียนฟรีนะครับโดย โปรเรียนฟรีนั้นนะครับ ก็ สมัครไปที่ กดดอกจันนะครับเดี๋ยวผม ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นนิดนึงนะครับว่าโปรเรียนฟรีนั้น กดไปที่ไหนนะครับ เพื่อให้บันทึกไว้ในการรีวิวนะครับก็คือกดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจัน ห้าสองนะครับ เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ สี่เหลี่ยม เพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับแล้วก็โทรออกนะครับเห็นไหม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันห้าสอง สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับ ตรงนี้ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ขออนุญาตที่จะคลิก อธิบายตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับเข้ามาสู่ หน้าของ ในส่วนที่ได้แจ้งไว้เมื่อกี้นะครับ หลังจากเราสมัครโปรเรียนฟรีเสร็จ นะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ โปรเรียนฟรีนั้น มีอะไรบ้างที่เราจะได้รับนะครับเราก็มาดูนิดนึงนะครับ ผมคลิกเข้าไปเพื่อเป็นเหตุเป็นผลในการรีวิวนั่นเองนะครับ เห็นไหม ตรงที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะครับ เมื่อที่ผมได้เปิดซิมใหม่ในส่วนนั้นนะครับ เราก็จะได้ โทรฟรีทุกเครือข่าย หกสิบ นาทีต่อเดือน เห็นไหมตรงนี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วผมได้เปลี่ยนไป จริงๆเราจะรอให้โปรนี้หมดก่อนก็ได้ แต่ว่าผมเน้นในส่วนของการเล่นอันเน็ตนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่แน่ใจว่าโปรตรงนี้ยังเหลืออยู่หรือไม่ อาจจะเหลืออยู่นะครับ ซึ่งผมจะต้องคลิกเข้าไปตรงนี้ หลังจากที่ได้รับตรงนั้นเสร็จ ก็ยังสามารถที่จะโทรฟรีอีก หกสิบ นาทีต่อเดือน เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของการที่เราซื้อซิมนี้มานะครับ จะได้ แพ็กเกจของอินเทอร์เน็ต อยู่ประมาณ ห้าร้อย เอ็ม บี เห็นไหมฮะ แต่ว่าใช้ได้จนถึง วันเดียวนะฮะ ผมซื้อวันที่ สิบ ใช่ไหมฮะ ตรงนี้นะฮะ ซื้อวันที่ สิบ เดือนสอง จะใช้ได้ถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือนสอง เวลา สิบห้า จุดสี่ห้า น.เห็นไหมฮะ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้น ในการที่เราจะสมัครนะครับ เราก็จะต้องทำการสมัครเพื่อที่ข้ามข้าม เที่ยงคืนมาเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถสมัครต่อได้ เห็นไหมฮะ ผมจะผมได้ทำการเปลี่ยนโปรโมชั่น ก็คือเป็นโปรเรียนฟรี ซึ่งโปรนี้ก็ เขาเรียกว่า สมัครฟรีไม่เสียตังค์ เห็นไหมฮะ โปรเรียนฟรีมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ ตอนนี้เห็นไหมฮะแพ็กเกจของผมก็ยังมีอยู่ประมาณ ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ แต่มีอินเทอร์เน็ตคงเหลืออีกหนึ่งจิก และใช้งานได้ถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือนสาม นะฮะ ตรงนี้ต่างกันนะครับ ในอินเทอร์เน็ตเดิมนั้นยังใช้งานได้ ห้าร้อย เอ็ม บี นั้นใช้งานได้แค่ หนึ่งวันนะครับ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด จะหมดนะครับ ตรงนี้นะฮะ อธิบายเป็นเหตุเป็นผลให้กับท่านผู้ชมดู แต่ว่าดู YouTube นั้นสามารถดูได้ถึงอีกหนึ่งเดือนเอาง่ายๆนะฮะ ตอนนี้ผมมีเน็ต ที่ ได้จากโปรนั้นเหลือแค่วันเดียวนะครับ ห้าร้อย เอ็ม บี แต่ว่ามีอินเทอร์เน็ตอีกหนึ่งจิก ใช้ได้หนึ่งเดือนนะครับ เรามาดูกันตรงในส่วนของโปรเรียนฟรีนะครับ เห็นไหม ก็จะมี Wi-Fi คงเหลือไม่จำกัดจำนวน ใช้งานได้ถึงวันที่ สิบหก เดือนสอง ตรงนี้ก็มีจำกัดเวลาก็คือ เจ็ด วัน ในส่วนของ Facebook นะครับ Gaming ไม่อั้นนะครับ ก็ยังมี ใช้ได้หนึ่งเดือนนะครับ ตรงนี้นะครับ อาร์ โอ วี Garena นะครับอยู่ที่ หนึ่ง เดือนเช่นเดียวกันนะครับ เลื่อนขึ้นไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่งงนะฮะ นอกจากนั้นนะครับโปรเรียนฟรีก็ยังมีฟรีโซเชียลไม่อั้นอีก สิบสี่ แอป มีความเร็วสูงสุดถึง สี่ เอ็ม บี พี เอส นะครับก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับ ใช้งานได้อีก หนึ่ง เดือนเห็นไหมฮะท่านผู้ชมก็ ดูนะฮะใครที่ชอบเล่น TikTok ก็ได้อีก หนึ่ง เดือนนะฮะ นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของ โปรเรียนฟรีนะครับในส่วนของการเรียนอยู่ที่บ้าน ในช่วงโควิดนะครับ ไปจนถึงวันที่ เก้า เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับท่านผู้ชม หนึ่ง ปีนะครับเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะฮะ แล้วก็จะมีเน็ตที่ใช้งานในส่วนของการทำงานอีก หนึ่ง ปีนะครับตรงนี้ผมก็ จะผ่านไปเลยนะครับถือว่า ได้แพ็กเกจโปรเรียนฟรีนะครับ เลยมาหนึ่งวันนะครับที่ผมบอกนะครับ ผมเปลี่ยนโปรโมชั่นเปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ โปรโมชั่นที่ผมเปลี่ยนนั้นนะครับก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ สี่ จี eSport นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น จะได้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตจากอันเดิมผมก็ยังเหลืออยู่นะครับ ผมเปลี่ยนแค่ข้ามคืนนะครับตอนนี้ อินเทอร์เน็ตจะใช้งานได้จนถึง สิบเอ็ด เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือ หนึ่ง เดือนนะครับ YouTube ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็มาดูในส่วนของ โปร สี่ จี eSport นะครับ ผมจะเช็คดูนิดนึงนะครับว่าการเล่นเกมในส่วนต่างๆนั้นนะครับมันแตกต่างจากเดิมอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมดูนะครับ อ่าตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ เห็นไหม ข้ามคืนมาผมเปลี่ยนเป็น อ่า Pro สี่ จี Esport เล่น อาร์ วี ไม่อั้นดู YouTube ไม่อั้น เที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน เล่น ไลน์ ไม่อั้นเล่น Facebook Gaming ไม่อั้นเห็นไหมฮะนาน สามสิบ วันนะครับท่านผู้ชม ถ้าหากจะต่ออายุนั้นก็คงจะเป็นไปตามมีค่าใช้จ่ายเพิ่มตรงนี้ผมใช้งบอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับเห็นไหม จากแพ็กเกจเสริมคุณมีอินเทอร์เน็ตคงเหลืออีก ห้าร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้จนถึงวันที่ สิบแปด เดือน สอง ตรงนี้ใช้ได้อีกอ วันนี้วันที่ สิบสอง ก็อยู่อีกประมาณ เจ็ด วันก็แล้วกันนะครับ แต่ว่า ท่านผู้ชมดูคุณมีอินเทอร์เน็ตคงเหลือ หนึ่งพัน กับ สิบจุดสอง เมกะไบต์ ใช้งานได้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือน สาม เห็นไหมฮะ มันคุ้มตรงไหน คุ้มตรงนี้ นะครับ คุณมี YouTube Data คงเหลือ หนึ่งจุดเก้าแปด จิกะไบต์ ใช้งานได้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือน สาม เห็นไหมฮะ แค่ สอง รายการนี้นะครับ หนึ่งพัน กว่า เอ็ม บี นะครับ ถ้าหากสมัครโปรเน็ตอื่นๆนะครับ ก็คงจะใช้เงินเยอะกว่า สี่สิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งผมซื้อซิม สี่สิบเก้า แล้วก็ผมสมัครในส่วนของ Pro Export สี่ จี Export อีก สี่สิบเก้า บาท อยู่โดยประมาณก็ยังไม่ถึงร้อยก็ยังเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อธิบายให้กับท่านผู้ชมนะครับว่า ในส่วนของโปรที่มีทั้งหมดนะครับ เห็นไหมฮะ ผมก็จะกลับ เข้ามาสู่หน้าของ การอธิบายให้กับ ท่านผู้ชม ในส่วนของ การสมัคร สี่ จี Export นั้นนะครับว่า สามารถสมัคร ไปที่ดอกจัน นะครับ เพื่อเป็นการโน้ตให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นมองเห็นนะครับ ก็คือดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน แปดแปด แล้วก็สี่เหลี่ยมนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้คือโปร สี่ จี Export นะครับ ของ ซิม ทู ก็กดโทรออก ต่อเนื่องจาก ถ้าหากข้ามคืนแล้วนะครับ หลังจากที่เราสมัครในส่วนของโปรเรียนฟรีไป เราสามารถสมัครโปรนี้ต่อ นะครับ คือเอาง่ายๆว่าท่านจะต้องให้ข้ามข้ามวันไปก่อนหรือข้ามคืนไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะสมัครอีกโปรหนึ่งได้ หรือเปลี่ยนโปร จากโปรหนึ่งไปโปรหนึ่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะ ทำให้ งบที่เรามีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนั้น สามารถที่จะ มีเน็ต ใช้งานจนถึง หนึ่งเดือนนะครับ โดยที่สามารถเล่น ในส่วนของโลกโซเชียลได้นะครับ ก็คือ ไลน์ Facebook นะครับ เห็นไหมคุ้มไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าหากว่า โปรนั้นหมดนะครับ ก็ยังสามารถที่จะ ต่อยอดนะครับ โดยการที่จะเล่นเน็ต วี พี เอ็น ได้อีก ซึ่ง Mobile Channel ก็คงจะ ให้ท่านได้ เสริมความรู้ตรงนี้ต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่เล่นเน็ต วี พี เอ็น ใหม่นะครับ วันนี้อาร์ม เขาเรียกว่า วันนี้เอาในส่วนของ ความรู้เบื้องต้นนะครับ ในการที่เราจะเล่น เน็ตให้คุ้มนะครับ โดยใช้เน็ตฟรี และก็เน็ต วี พี เอ็น เสริม โดยมีเงินเพียงร้อยบาทนะครับ เงินนี้ก็ยังสามารถที่จะ เหลืออยู่ในซิมนั่นเอง วันนี้ Mobile Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ